ร้องเรียนได้ที่ไหน กระแตโอด บ้านร้อยล้าน มีสิ่งนี้ปลิวเข้ามาเต็ม งานเข้ากระแตอาร์สยามหลังจากที่ได้สร้างบ้านร้อยล้าน ที่ล่าสุดเธอได้โพสต์ Facebook แจ้งปัญหาที่พบเจอ พร้อมขอคำแนะนำเจอแบบนี้สามารถร้องเรียนเขตหรือว่าทำยังไงได้บ้าง โดยได้เผยภาพดอกหญ้าที่เกิดจากพื้นที่ใกล้เคียง ปลิวมากับสายลมตกเกลื่อนเต็มบ้านแล้วก็สระว่ายน้ำเลย พร้อมได้ระบุข้อความว่า #จะแก้ปัญหานี้ยังไงดีคะ ดอกหญ้าต้นธูปสร้างความเดือดร้อนมาก บ้านแต่เนี่ยอยู่เขตสายไหมค่ะ คือปัญหาดอกหญ้าปลิวเนี่ยมันเป็นหลายปีแล้วค่ะ ปีหนึ่งคือมา 2-3 เดือนเหนื่อยใจมาก คือต้นนี้เนี่ยมันมาจากพื้นที่ของคนอื่นที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านค่ะ แล้วแตรเนี่ยก็คือเพิ่งทำบ้านใหม่เสร็จ เพิ่งเติมน้ำในสระไปเมื่อวานเอง แฮชแท็กจะเป็นลม ตอนกลางวันปลิวแบบเหมือนหิมะลงเลยนะ ปลิวติดผ้า จะตากผ้าผึ่งแดดไม่ได้เลย บ้านเนี่ยมีหญ้าปลิวเต็มพื้นสกรปรกไปหมด เปิดประตูหน้าต่างไม่ได้เลย แค่ฝุ่น PM เนี่ยก็เดือดร้อนมากแล้ว เจอดอกหญ้านี้อีกหายใจแทบไม่ได้ จะเดินไปสวนหน้าบ้านก็คือหญ้าติดตัวเต็มไปหมด ไม่อยากจะออกจากบ้านเลย แฮชแท็กเราสามารถร้องเรียนเขตหรือว่าทำยังไงได้บ้างคะ คือไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำยังไง มันจะต้องมีวิธีกำจัดหรือว่ายังไงได้บ้างคะ